ด่วนแจ้งประชาชน รัฐแจ้งข่าวเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุและผู้พิการ ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ข่าวดี เปิดใช้แอปพลิเคชัน ทางรัฐ ตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ ใช้ง่ายไม่ยุ่งยาก อีกหนึ่งความก้าวหน้าในการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างสรรค์บริการ ล่าสุดกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรี โดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล เปิดบริการตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการ ผ่านซุปเปอร์แอปทางรัฐ ให้ประชาชนสามารถตรวจสอบข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ปลอดภัย ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญสู่สังคมดิจิทัล และพัฒนาภาครัฐสู่การเป็น digital government ตามนโยบายรัฐบาล ซึ่งใช้การบริหารจัดการข้อมูลกลางที่เชื่อมโยงข้อมูลถึงกัน ลดขั้นตอนเข้าถึงบริการ ประชาชนสามารถใช้บริการได้สะดวก ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ลดขั้นตอนและลดการใช้เอกสารต่างๆ การที่กระทรวงมหาดไทยได้นำบริการ ตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการมาไว้ในแอปพลิเคชัน ทางรัฐ ที่พัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล สะท้อนให้เห็นถึงการก้าวสู่องค์กรดิจิทัล ที่มีความสอดคล้องคล่องตัวเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่รัฐบาลต้องการผลักดันให้ทางรัฐเป็นเสมือนซูเปอร์แอปของภาครัฐ ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยในแอปพลิเคชันเดียว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ และความพร้อมในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาขับเคลื่อนประเทศไทย และร่วมกันสร้างประเทศให้ทันสมัย เพื่อชีวิตของคนไทยที่ง่ายขึ้น ส่งผลให้ประชาชนทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการ สามารถใช้บริการตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการได้ง่าย ไม่ยุ่งยากโดยใช้บริการผ่านซุปเปอร์แอปทางรัฐนี้